สวัสดีครับ อภิรักษ์ ศรีอ่อนนอก หกสองสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองขีดเจ็ด คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ก็วันนี้จะมาทำบ้านสัตว์เป็นบ้านหนูแฮมสเตอร์ครับ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ วัสดุหลักจะเป็นไม้ครับ ที่ใช้ทำข้างไม้เลื้อย เพราะว่าที่บ้านเป็นโรงไม้ก็เลยให้ที่บ้านส่งมาให้ มีก้านปอของกระต่ายที่เลี้ยงไว้ที่ห้อง มี cable tie มีตะปู มีแล็กซีนเทป ค้อน กรรไกร ครีมตัดลวด แล้วก็เป็นลวดแบบตาข่ายอะครับ
วัสดุอุปกรณ์อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นกระดาษอัดรองวาดรูปครับ ใช้เป็นฝาปิดแล้วก็เป็นฐาน
และนี่ก็จะเป็นหน้าตาที่อยู่ของเรานะครับ เป็นกรงที่เพิ่งทำเสร็จ ก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับ ก็จะมีที่ให้น้ำอันเก่าของหนูแฮมสเตอร์ที่เคยเลี้ยงไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าสภาพมันเก่ามาก แล้วก็มีถ้วยอาหาร มีกรงล้อที่หมุนได้ที่ทำมาจากอ่าที่ใส่กระดาษทิชชู่ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นแจกันอันเก่าเผื่อน้องอยากเข้ามาวิ่งเล่น แล้วก็จะรองด้วยก้านปอของกระต่ายเราครับ จะเป็นมุมด้านข้างนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ
ครับสำหรับบ้านหนูแฮมสเตอร์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขออภัยที่ไม่มีหนูแฮมสเตอร์อยู่ในกรงด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับกะล่าบ๊ายบาย บ๊ายบาย